เชฟบะบะปะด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 ะคุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองทำใจบอกหน่อยเถอะนะ รักน้องจริง อย่าทิ้งน้องนะ เชฟบะบะ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender เออเฮอเซ็กซี่ น่าจูน่าจีน่าจูน่าจีชีกอ เชฟบะปะปะดะดะดะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า โอ้ย หน้าผากนกนูน บวกลบหารคูณคุณคงรู้ดี รักน้องจริง <laughs> อย่าทิ้งน้องนะ เชฟบะบะ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender เออเฮอเซ็กซี่ น่าจูน่าจีน่าจูน่าจีน่าจูน่าจีชีกอ <laughs> ไม่ได้นอนไม่ต้องนอน ไม่ต้องนอน ไม่ต้องมาดิ้นโอ้โหโอ้โหโอ้โห หืม หืม ร้องเพลงอะไรดี ผู้สาวขาเลาะไหม เอามา ร้องไงอะ เอ่ม ผู้สาวขาเลาะร้องไงลูก ร้องไงครับ ฮะ จำไม่ได้แม่จำไม่ได้